ครับ สวัสดีครับ ตั้มนะครับจาก FaithThaiStory.com นะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเป็นอีกครั้งนะครับที่ผมนำวัตถุมงคล มาแสดงโชว์ให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้เป็นพระเก่า อะไรนะครับ ไม่ได้เป็นวัตถุมงคลที่มีความเก่าแก่อะไรนะ เพียงแต่ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ผมก็คิดว่าน่าจะมีคุณค่า สำหรับ ผู้สะสมนะและผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อพระเกจิอาจารย์นะ อันนี้เป็นเสืออาคมนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วแหละนะ ก็ บูชามานะครับ เป็นเสืออาคมนะ ถ้าเกิดกล่าวถึงเสืออาคมเนี่ย ถ้าเกิดกล่าวถึงของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินเนี่ย ก็จะมีชื่อเสียงมากนะครับ ทีนี้แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นการ พุทธาภิเษกและปลุกเสกเนี่ยโดย2พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะ ได้แก่หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโก แล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะ อันนี้ที่เป็นกล่องเนี่ยที่มีรอยขาวๆเนี่ยเพราะไม่ใช่แรงนะครับ เพราะว่าผมเคย ส่งน้ำพระนะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ ก็เลยจะมี น้ำอบนะครับ ติดมานะ ผมก็ไม่ได้ล้างทำความสะอาดออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยจะมีหลายเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อทองพลับ เนื้อสำริดแก่เงิน เนื้อแร่ แล้วก็เนื้อระฆัง ผมก็บูชามาแค่ เนื้อระฆังกับเนื้อ แบบแร่นะครับ ซึ่งก็มีราคาในการบูชามาเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ 199 บาทในสมัยตอนนั้นนะ ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าได้รับความนิยมหรือเปล่า เพียงแต่ว่าผมเห็นว่าเป็นการปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงถึง2รูปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวสักครู่ดูด้านนอกก่อน ก็จะเขียนที่กล่องว่าเสืออาคมนะครับ รุ่นทวิภาคี2บูรพาจารย์นะครับ ก็คือได้แก่หลวงพ่อรวยวัดตะโก แล้วก็ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินจังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับที่แบบ ระฆังนะครับ เนื้อระฆัง จะองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ องค์ก็ เล็กๆนะ บางคนจะไปเคลือบแล้วก็ ใส่กรอบได้นะครับ โทษทีนะครับ พอดีกล้องเนี่ยมันโฟกัสอัตโนมัตินะ อาจจะมัวๆไปสักหน่อยหนึ่งผมปรับก่อนแป๊บหนึ่งโอเค นะครับ ก็ ด้านล่างนะครับจะ ทำไมมันมัวนะ ด้านล่างนะครับก็จะนะครับมีปั๊มนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับด้านล่างนี่นะครับคงเห็นนะหลวงพ่อเพี้ยนส่วนตรงนี้ด้านนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับก็จะเป็นองค์เล็กๆอย่างนี้นะครับ ส่วน แบบเนื้อแร่นะก็จะเป็นออกสีออกเทาๆหน่อยนึงนะครับก็จะคล้ายกันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็ด้านนี้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับปั๊มลงไปนะครับ ทีนี้ ด้านล่างนะครับความพิเศษก็คือด้านล่างนะ ใต้ฐานนะครับเนี่ยจะมีอุด มวลสารนะครับมวลสารไว้นะครับก็เป็นมวลสารจากหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็หลวงพ่อรวยนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดเงินด้วยนะด้านในนะครับไม่แน่ใจเห็นไหม เดี๋ยวผมดูองค์นี้ก่อน นะฮะด้านในนี้จะเป็น ตะกรุดนะครับตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินด้านในนะครับ นี่ฮะอุดเข้าไปข้างใน เราจะมีมวลสารนี่ ด้วยนะครับคงเห็นนะ อาจจะมีทุกองค์นะครับ ก็เลยบูชามานะครับเพราะว่า ไม่ได้มีบ่อยๆครั้งนะครับที่จะมีการ ปลุกเสกโดย2พระเกจิอาจารย์นะครับ นะผมก็เห็นว่า น่าจะมีความพิเศษนะก็เลยบูชามาส่วนราคาเช่าหาบูชาปัจจุบันนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับอาจจะไม่ได้รับความนิยมก็ได้หรืออาจจะได้รับความนิยมนี้ผมก็ไม่ทราบด้วยนะครับพอดีไม่ได้หาข้อมูลเพียงแต่เอามาโชว์ดูให้ดูเฉยๆว่าลักษณะเป็นยังไงนะ ผมก็บูชามา3องค์ด้วยกันอีกองค์หนึ่งก็เป็นแบบเนื้อทองระฆังนะครับส่วนเนื้อทองพลับเนี่ยบูชาตอนนั้นก็399 บาทนะครับ ส่วนเนื้อสำริดแก่เงินเนี่ย299นะ อันนี้199นะในสมัยนั้นนะครับก็เอามาโชว์เพียงเท่านี้นะครับยังไงท่านที่ชอบเครื่องรางของขลังประเภทนี้นะก็ลอง หาบูชามาดูนะครับหรือไม่มีก็เช่าบูชารุ่นไหนๆก็ได้นะครับที่วัดกึ่งกฐินนี้ก็มีเยอะนะผมพอดีผมไปวัดหลวงพ่อเพี้ยนมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีวัตถุมงคลท่านเยอะเหมือนกันแล้วก็ท่านก็มีความเมตตาเนี่ยนะครับผมน้ำมนต์เนี่ยฟาดหัวกระบาลผมเนี่ยพัวอะไร <laughs> นะครับแต่ก็ไม่ได้เจ็บนะครับก็คือท่านก็เมตตาเรานะในการพรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะโอเคครับ สวัสดีครับ